สุริยุปราคาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ได้เห็น เพราะดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ดูเหมือนจะซ้อนทับกันอย่างสมบูรณ์แบบบนท้องฟ้า แม้ดวงอาทิตย์จะใหญ่กว่ามาก ประมาณ 400 เท่า แต่ประเด็นก็คือ ดวงจันทร์ก็อยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ 400 เท่าเหมือนกัน พวกมันจึงดูเหมือนมีขนาดเท่ากัน น่าเศร้าที่เมื่อถึงจุดหนึ่ง สุริยุปราคาจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปในประวัติศาสตร์ของโลก คุณรู้ไหมว่าจริงๆ แล้วดวงจันทร์กำลังเคลื่อนตัวออกจากโลก โดยเคลื่อนห่างออกไปประมาณ 4 เซนติเมตรทุกปี เนื่องจากการเคลื่อนไหวนี้ ดวงจันทร์จะไม่สามารถบังดวงอาทิตย์ได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญจากนาซาคำนวณว่าสุริยุปราคาครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อใด พวกเขาบอกว่ามันจะใช้เวลาประมาณ 600 ล้านปี พอถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่ดูมันแล้ว พูดถึงสิ่งที่จะไม่ได้เห็นในช่วงชีวิตของเรา เราอาจต้องเพิ่มการระเบิดของดาวฤกษ์เข้าไปในลิสต์ด้วย เรารู้ว่าดาวฤกษ์จะเป็นยังไงเมื่อพวกมันหายไปด้วยกล้องโทรทัศน์ แต่เราไม่เคยเห็นดาวฤกษ์หายไปแบบจะๆด้วยตาเปล่าของเรา บีเทลจูสอาจไม่ใช่ชื่อที่เราคุ้นเคย แต่เรารู้ว่ามันเป็นดาวยักษ์สีแดง ซึ่งอยู่ห่างจากเราประมาณ 1,000 ปีแสง สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับดาวดวงนี้คือมันสามารถระเบิดและสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครเห็นได้จากบนโลก ช่วงเวลาที่ดาวดวงนี้จะปรากฏตัวมักจะไม่แน่นอนอยู่เสมอ สิ่งที่เรารู้ก็คือบีเทลจูสอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเผาไหม้คาร์บอนที่แกนกลาง และขั้นตอนการเผาไหม้คาร์บอนนี้มักกินเวลาประมาณ 1,000 ปี โอกาสก็คือเราจะไม่เห็นดาวฤกษ์ดวงใดหายไปในเร็วๆนี้ แต่เหตุการณ์นี้มีแนวโน้มที่จะไม่เป็นอันตรายต่อโลกของเรา มันจึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนรุ่นต่อๆไป นอกจากนี้ถ้าคุณอยากเห็นบีเทลจูสในท้องฟ้ายามค่ำคืน โดยปกติจะมองเห็นได้ในช่วงค่ำของเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ และภายในต้นเดือนสิงหาคม คุณจะเห็นมันได้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มันมีสีส้มแดงที่ไม่เหมือนใคร เหมาะเป็นอย่างยิ่งในการแสดงให้เห็นว่าดาวฤกษ์มีสีต่างๆจริงๆสำหรับคนที่สงสัย โลกของเราจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงมากมายในอนาคต ถ้าเราเดินทางข้ามเวลาไปข้างหน้าได้หลายล้านปี เราอาจจำแผนที่โลกของเราไม่ได้เลย ปัจจุบันโลกมี 7 ทวีป แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป และมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตด้วย เมื่อประมาณ 310 ล้านปีก่อน โลกมีทวีปขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแพนเจีย ประมาณ 180 ล้านปีก่อน มันเริ่มแตกออกจากกัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่าในอีก 200 ล้านปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นทวีปใหญ่อีกแห่งก่อตัวขึ้น ที่จริงแล้ว เราอาจอยู่ในช่วงของการก่อตัวของมหาทวีปทั้งหมดนี้ มี 4 สถานการณ์หลักๆ ที่แสดงให้เห็นว่าทวีปใหม่นี้จะเป็นยังไง แต่ละสถานการณ์ก็มีจุดพลิกผันของตัวเอง ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงย้อนกลับไปถึงการที่แพนเจียแยกตัว และการที่ทวีปของเรายังคงมีการเปลี่ยนแปลง 1 วันของเราซึ่งเป็นวงจร 24 ชั่วโมงที่เราดำเนินชีวิตก็ค่อยๆยาวขึ้นเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี้จะนำไปสู่วันที่ยาวนานถึง 25 ชั่วโมงในที่สุด และนี่คือสาเหตุที่มันเกิดขึ้น การหมุนรอบตัวเองของโลกในแต่ละวันช้าลงเล็กน้อยในแต่ละปี และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะดวงจันทร์ นั่นเป็นเพราะว่าดวงจันทร์ขโมยพลังงานบางส่วนของโลกไป เรารู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอุปกรณ์เจ๋งๆที่เรียกว่ากระจกสะท้อนเลเซอร์ มันยิงลำแสงเลเซอร์ไปที่ดวงจันทร์ และเมื่อลำแสงเหล่านั้นสะท้อนกลับมายังโลก มันจะใช้เวลานานกว่าเล็กน้อยในการเดินทางกลับมา ความล่าช้าเล็กน้อยนี้เองเป็นสัญญาณว่าวันของเรากำลังนานขึ้น แล้วจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าเราจะมีเวลาเพิ่มอีก1ชั่วโมงในแต่ละวัน เพื่อทำสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จ ผู้เชี่ยวชาญจากนาซาได้คำนวณมาบ้างแล้ว ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา วันของเรานานขึ้นประมาณ 1.4 มิลลิวินาที ถ้าเรามองดูในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมา โดยใช้บันทึกทางประวัติศาสตร์ของสุริยุปราคา วันของเรานานขึ้นโดยเฉลี่ย 2.5 มิลลิวินาทีในทุกศตวรรษ นอกจากการคำนวณที่น่าเบื่อนี้แล้ว เรายังต้องใช้เวลาอีกประมาณ 50,000 ปี เพื่อทำให้แต่ละวันนั้นยาวนานขึ้น 1 วินาที นั่นหมายความว่าต้องใช้เวลาถึง 180 ล้านปี กว่าที่ 1 วันจะมี 25 ชั่วโมง และต้องไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับการหมุนของโลกในช่วงเวลานี้ด้วย ทางช้างเผือกและหนึ่งในเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดคือแอนโดรเมดากำลังวางแผนจะรวมตัวกันที่ไหนสักแห่งในอนาคตด้วย เราจะไม่ได้อยู่ดูการรวมตัวครั้งนี้แล้ว แต่บนโลกอาจจะไม่รู้สึกถึงเหตุการณ์นี้มากนัก การชนกันของกาแล็กซี่อาจดูไม่ปกติเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรารู้ว่าจักรวาลกำลังขยายตัว ถ้ากาแล็กซี่ขยายตัวออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำไมพวกมันถึงยังมาพบกันได้ กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่แค่ลอยไปมา พวกมันมีผลกระทบต่อกันด้วยแรงโน้มถ่วง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาจึงเคลื่อนเข้ามาใกล้กัน ด้วยความเร็วประมาณ 300 กิโลเมตรต่อวินาที ถ้าเราคำนวณดูการชนกันของทั้งสองกาแล็กซี่จะไม่เกิดขึ้นในอีก 4,500 ล้านปี และมีโอกาสที่พวกมันจะเคลื่อนตัวเข้ามารวมกันอย่างนุ่มนวล โดยไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นได้จากภายในระบบสุริยะของเรา ในอนาคตอันใกล้ที่จะมาถึงนี้ วงแหวนน้ำแข็งที่น่าทึ่งของดาวเสาร์จะไม่อยู่แล้ว อย่างน้อยก็ตามการวิจัยใหม่ ภารกิจแคสซินีของนาซาซึ่งใช้เวลาโคจรรอบดาวเสาร์ในระหว่างปี 2004 ถึง 2007 ได้รวบรวมข้อมูลใหม่เกี่ยวกับวงแหวนเหล่านี้ และเวลาที่พวกมันอาจจะหายไป คุณรู้ไหม นักวิทยาศาสตร์นะถกเถียงกันมาระยะหนึ่งแล้ว ว่าวงแหวนของดาวเสาร์มีอายุเท่าไหร่ บางคนคิดว่ามันยังอายุค่อนข้างน้อย เพราะมันยังสว่างและเป็นน้ำแข็งอยู่ พวกเขาคิดว่าถ้ามันอยู่มาหลายพันปีแล้ว พวกมันควรจะทรุดโทรมและมืดลง เพราะวัตถุอวกาศทั้งหมดที่มาชนกับพวกมัน ในความเป็นจริงแล้ว อาจเป็นไปได้ว่าวงแหวนเหล่านี้กำลังก่อตัวขึ้น ในยุคที่ยังมีไดโนเสาร์อยู่บนโลก เมื่อวัตถุแปลกปลอมหลุดเข้าไปในวงแหวน พวกมันจะผลักวัตถุจากวงในสุดไปยังดาวเสาร์ด้วยความเร็วที่ค่อนข้างมาก ทำให้แคสซินีเห็นว่าวงแหวนสูญเสียมวลจำนวนมากทุกวินาที นั่นหมายความว่าวงแหวนเหล่านี้จะไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป อย่างน้อยก็ในแง่ของจักรวาล คาดว่ามันจะอยู่ได้อย่างมากที่สุดประมาณไม่กี่ร้อยล้านปี เราอาจพลาดเหตุการณ์ในจักรวาลครั้งต่อไปนี้ แต่ก็อาจจะไม่ เพราะในบางการคาดการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นในอีก100 ปีเท่านั้น สนามแม่เหล็กโลกอาจพังทลาย ขั้วโลกเหนือและใต้จะพลิกกลับ นักวิจัยอ้างว่าในช่วง 3,000 ปีที่ผ่านมา สนามแม่เหล็กของโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง และถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้ เราอาจถึงจุดวิกฤตในเวลาไม่ถึงพันปี ในการเปลี่ยนแปลงขั้วของดาวเคราะห์ สนามแม่เหล็กจะต้องอ่อนลงประมาณ 90% และอาจต้องใช้เวลาหลายพันปี ในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้ โลกของเราจะสูญเสียเกราะป้องกันแม่เหล็ก ส่งผลให้รังสีคอสมิกจากอวกาศเข้ามามากขึ้น ขั้วโลกเกิดการพลิกกลับครั้งล่าสุดเมื่อเกือบ 800,000 ปีที่แล้ว ปัญหาก็คือขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่เสี่ยงที่สุด สนามแม่เหล็กกำลังอ่อนลง แต่ก็มีโอกาสที่มันจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ในอัตราที่ลดลงนี้ มันอาจดิ่งลงจนเกือบเป็นศูนย์ในเวลาเพียงไม่กี่ศตวรรษหรือ 1,000 ปี และเรากำลังเห็นผลกระทบของสนามแม่เหล็กที่อ่อนลงกับดาวเทียมของเราแล้ว ในมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ ระหว่างอเมริกาใต้และแอฟริกา มีบริเวณหนึ่งที่สนามแม่เหล็กของโลกอ่อนกว่าที่ขั้วโลกถึง 3 เท่า นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า ย่านผิดปกติแอตแลนติกใต้หรือ SAA ดาวเทียมที่ผ่านโซนนี้มักเจอปัญหาด้านอิเล็กทรอนิกส์ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดสนามแม่เหล็กบริเวณนี้ถึงอ่อนแอ และการทำนายการเคลื่อนไหวในอนาคตของมันนั้นค่อนข้างจะสรุปไม่ได้ ทฤษฎีหนึ่งก็คือกระแสที่หมุนวนขนาดใหญ่ในแกนโลกด้านนอกที่เป็นโลหะเหลวอาจเป็นสาเหตุ โดยผลักสนามแม่เหล็กออกไปจากมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ อีกทฤษฎีหนึ่งคือ สนามแม่เหล็กในบริเวณนี้ชี้ไปในทิศทางที่ผิด เหมือนกับการพลิกขั้วขนาดเล็ก